สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถตู้อีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจเป็นของล็อตกสทชนะครับที่เข้ามาประมาณหกคันตอนนี้เหลือแค่สองคันนะครับเหลือไมล์ สี่หมื่นหกพัน กับ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับแค่สองคันราคาเท่ากัน คันนี้เป็นรถปีหนึ่งแปดไมล์น้อยๆนะครับที่น่าสนใจ ก่อนไปรับชมกันขอรบกวนพี่ๆกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็พี่ๆจะได้รับชมรถตู้สวยๆเข้าใหม่แบบนี้เรื่อยๆเลย ขออนุญาตไปเริ่มต้นทางด้านหน้านะครับเริ่มที่ไฟก่อนไฟ multi-reflector นะครับแบบหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะครับสวยๆใสๆใหม่ๆเพราะไมล์เขาน้อยมากคันนี้ฮอถอเจ็ดหกหนึ่งสามเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโล เบาะโซฟาใหญ่สวยๆใครกำลังมองหารถตู้เกียร์ manual สภาพนางฟ้านะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคัน นี่ด้านล่างนะครับมีไฟสปอตไลท์คู่หน้าให้แล้วสเปคเดิมโรงงาน นี่แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับแบบสองเส้นนะครับเงาแวบๆแบบนี้นะครับเอกลักษณ์ของตัว Commuter โฉม minor change เลยนะครับโฉมกันดั้มหน้าสั้นหลังคาสูง ที่เป็นอีกหนึ่งโฉมนะครับที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยเลย ไฟฝั่งนี้นะครับก็ใสๆใหม่ๆเหมือนกัน ครับให้ดูผิวพรรณทางด้านหน้านะครับตัวฝากระโปรงหน้ารอยสันรอยคมรอยม่นนะครับเงาแวบๆแบบนี้ รับประกันนะครับโดยบริษัทเพชรยนต์ทุกคันที่เรารับมาจำหน่ายนะครับ เราปรับสภาพก่อนนะครับแต่ก่อนปรับสภาพเนี่ยมันจะเป็นรถเกรด A และรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมถ้าหากเจอนะครับยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลาให้ลูกค้าด้วย นี่ครับให้ดูผิวพรรณนะครับในส่วนของตัวซุ้มล้อ นี่โค้งๆมนๆแบบนี้นะครับเดิมจริงๆนะครับเดิมจริงๆคันนี้นี่ลวดลายนะครับในส่วนของตัวประตูหน้านะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยไม่ได้มีรอยแบบชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับยังอยู่เลย ตัวล้อนะครับคันนี้เขาจะแต่งล้อให้แล้วนะครับจะเป็นล้ออัลลอยนะครับสีดำตัดโครเมียมเงาเงาแบบนี้นะครับมาพร้อมกับยางดันลอปคันนี้ครับยางเนี่ยมันเลอะน้ำฝนหน่อยนึงนะครับแต่เป็นยางใหม่ เอ่อเป็นยางปีสองศูนย์นะครับคันนี้ดอกยางยังเหลือเยอะอยู่เลย แล้วก็เป็นแม็กสิบห้านิ้วนะครับโครเมียมตัดดำสวยๆแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านในนะครับเราพ่นกันสนิมให้แล้วนะครับทุกคันก่อนปล่อยของบริษัทเพชรยนต์เราพ่นกันสนิมให้ลูกค้าและสบายใจได้นะครับ นี่ครับด้านบนนะครับให้ดูตัวเมนอาร์คนะครับสีบอลเงินดูง่ายหน่อยนะครับนี่เรียงตัวกันสวยแบบนี้เลย ตั้งแต่ด้านบนนะครับไปจนถึงด้านหลัง นะครับทุกคันนะครับ ประวัติดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวผมดึงนี้ให้ดูนี่เมนอาร์คนะครับ เรียงตัวกันสวยๆแบบนี้นะครับสภาพเดิมแน่นอนคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับ เพื่อนๆเขานะครับอีกสี่คันติดจองไปแล้วมีเริ่มต้นที่ไมล์สองหมื่นเก้านะครับสามหมื่นสาม แล้วก็คันเนี้ยครับสี่หมื่นหก แล้วก็จะมีคันห้าหมื่นสี่นะครับหกหมื่นเจ็ด เหลือแค่สองคันนะครับตอนนี้ เหลือห้าหมื่นกว่ากับเออเหลือสี่หมื่นกว่ากับห้าหมื่นกว่าครับสี่หมื่นกว่า ก็เหลืออีกแค่คันเดียวนะครับมันเข้ามาประมาณสองคันให้ดูผิวพรรณนะครับทางด้านข้าง นี่ประตูนะครับรอยสั่นรอยคมรอยม่นนะครับอาจจะดูไม่ชัดเดี๋ยวผม ปิดก่อน นี่เสียงปิดประตูก็ปกตินะครับไม่ได้มีแบบปิดแล้วสั่นหรือว่าน็อตหลวมแต่อย่างใดผิวพรรณด้านข้างนะครับลวดลายของเขาชัดเจนนะครับด้านบนก็ชัดเจน สนใจนะครับทักไลน์ได้นะครับติดต่อเข้ามานะครับทักไลน์ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่โทรได้แอดไลน์ได้นะครับคันนี้สวยจริงๆราคาเพียงแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน เหลือแค่สองคันด้านล่างก็ล้อสวยๆแบบนี้เลยด้านในนะครับเอ่อก็ พ่นกันสนิมให้แล้ว สวยครับคันนี้ใครกำลังมองหารถตู้ ไมล์น้อยๆสวยๆนะครับห้ามพลาดนะครับเหลือแค่สองคันเท่านั้น นี่ผมพาไปดูใบสคบคันนี้ไมล์ห้าหมื่นสี่นะครับห้าหมื่นสี่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพันรถปีหนึ่งแปด ช่วงนี้ครับพี่ๆที่อยู่ภูเก็ตนะครับติดต่อผมมาทุกวันเลยนะครับผมเข้าใจนะครับกำลังหา manual ไปขับคันนี้ขับได้นานเลยนะครับปีหนึ่งแปดสภาพสวยพร้อมใช้เลย นี่ซุ้มล้อนะครับทางฝั่งซ้ายโค้งมนสวยๆนะครับผิวพรรณด้านข้างเนี่ย ถือว่าเดิมเลยนะครับเดิมเลยสวยงามแบบนี้หายากนะครับรถตู้สวยๆแบบนี้ ที่กล้องไม่โฟกัสขออภัยครับผมพาไปชมด้านในดีกว่า พาไปชมด้านในนะครับแล้วก็ด้านท้ายกัน นี่ด้านในนะครับ สวยสะอาดตามากๆเลยจะเป็นเบาะสีเทาอ่อนแบบนี้ เบาะโซฟาใหญ่ๆนะครับมีที่วางแขนพร้อมใช้งานเลยคอนโซลด้านหน้าก็มีนะครับมีคอนโซลนะครับสวยๆใสๆเลยนะครับแล้วก็เบาะด้านหน้านะครับของคนขับก็จะเป็นโซฟาใหญ่เช่นเดียวกันเกียร์ manual นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าติด Navigator มาให้แล้วนะครับเป็นจอ Android ติดเนมาให้แล้วไมล์ห้าหมื่นสี่ นะครับไมล์ห้าหมื่นสี่สวยๆแบบนี้กล้องหน้ากล้องหลังมีครบ นี่มีจอกลางให้ด้วยนะครับติดให้ครบเลย พร้อมใช้จริงๆคันนี้แอร์ล่าวนะครับลำโพงนะครับซ้ายขวามีครบเลย สนใจนะครับติดต่อ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้อาจจะจัดได้ไม่เต็มนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสนสองหมื่น นะครับพี่ต้องมีเงินดาวน์สักเอ่อ สองหมื่นเก้าพัน นะครับมีเงินดาวน์ สองหมื่นเก้าพัน บวกค่าประกันรถนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับซื้อกับคนอื่นดอกเบี้ยรถตู้นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อกับผมนะครับรถตู้นะครับถ้าเป็นปีประมาณเนี้ยพี่ๆเครดิตดีเนี่ยผมดันให้ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานจัดไฟแนนซ์รถตู้ไปสองคันนะครับก็น่าจะผ่านนะครับเพราะว่าเครดิตขึ้นกู๊ดนะครับทั้งสองคนเลย มาจากชลบุรีทั้งสองคนเลยนะครับเมื่อวาน จัดเกียร์ออโต้ไปครับสองคันเลยนะครับ มีคนนึงไม่ดาวนะครับคนนึงดาวหน่อยนึง เราก็จัดให้พี่ๆได้นะครับสวยๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยช่องผมเท่านั้นนะครับนี่ให้ดูไฟท้ายนะครับไฟท้าย พามาชมด้านท้ายกัน แคบสักนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวก็ต้องเปิดให้ดูครับนิดนึงก็ยังดี นี่ไฟท้ายนะครับฝั่งขวาเป็นของไทโคอิโตะนะครับเดิมแท้โรงงาน นี่ไฟทับทิมเงาแวบๆใหม่ๆแบบนี้เลยคันนี้นะครับข้อดีอย่างหนึ่งเขาปูพรมกระดุมให้แล้วดูสวยใสสะอาดตานะครับท้ายเดิมนะครับเม็ดอาร์คหกรูกับสองรูนะครับเหมือนกันเลยเป็นรอยหุ่นยนต์จับนะครับถ้าไม่เดิมมันจะมีรอยโป๊นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับตรงนี้เม็ดอาร์คด้านข้างนะครับแล้วก็ซีลซิลิโคน นิ่มๆแบบนี้นะครับนี่เล็บจิกแล้วเป็นรอยนะครับนิ่มๆแบบนี้เรียงตัวกันสวยเลย ดูด้านฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งนี้ อ่าเม็ดอาร์คก็เรียงตัวกันสวยนะครับนี่อย่างนี้เลย นะครับไฟท้ายแท้เดิมนะครับของไทโคอิโตะ เรียงตัวกันสวยๆแบบนี้นะครับจนไปถึงด้านบนเลยสำหรับตัวเม็ดอาร์คนี่ ด้านหลังนะครับแอร์นะครับปกติ นี่ ฝ้านะครับฝ้าเพดาน สะอาดตานะครับ สามแถวเก้าที่นั่งเบาะใหญ่ๆ นะครับพื้นสะอาดสะอาดด้านข้างบุให้แล้วสะอาดสะอาดแบบนี้ถังดับเพลิงอยู่ด้านหลัง พี่ๆท่านไหนนะครับสนใจห้ามพลาดเลยคันนี้ราคาเพียงแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ได้ Commuter ไมล์น้อยๆพร้อมใช้นะครับแค่เบาะข้างในกับการที่เขาแต่งนะครับแล้วก็ติดเนติดอะไรแบบเนี้ยบอกเลยว่าเป็นแสนนะครับเป็นแสนแล้วพี่ซื้อรถป้ายแดงเนี่ยพี่ต้องไปทำเพิ่มอีกเป็นแสนนะครับคันนี้ทำให้พร้อมแล้วในราคาแค่แค่แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับพี่พี่มีงบออกรถสักห้าหมื่นหกหมื่นนะครับคันนี้ออกได้เลยนะครับผ่อนห้าปีดอกเบี้ยแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโปรขับฟรีเก้าสิบวันและที่สำคัญ ซื้อกับผมนะครับพี่ๆได้ดอกเบี้ยแบบปีหน้าเลยนะครับที่ลดต้นลดดอกนะครับพี่ๆผ่อนแค่เดือนเดียวแล้วพี่ก็โปะได้เลย ลดต้นลดดอกนะครับตามกฎหมายเลยเริ่มต้นปีหน้าใช่ไหมครับแต่ผมพิเศษให้พี่ๆเริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้เลย ครับสนใจติดต่อผมได้ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับ รถตู้สวยๆนะครับอยู่ไม่นานนะครับเดือนนี้รถตู้เราเข้ามาประมาณสามสิบกว่าคันตอนนี้เหลือประมาณ เจ็ดแปด คันเองนะครับสนใจรีบรีบทักเลยนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ทักเข้ามานะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรสอบถามกันได้ขอรูปเพิ่มเติมได้ยินดีให้บริการนะครับยินดีรับใช้พี่ๆ คลิปนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ